ยายจ๊ะ ยายจ๊ะ ทำไมต้องปลุกฉันมาใส่บาตรด้วยแต่เช้าเลยล่ะจ๊ะ ฉันง่วงจะแย่อยู่แล้ว เพราะว่าการทำจะทำให้จิตใจเจ้าผ่องใสไงล่ะ
แล้วฝึกให้เองไม่ได้นอนตื่นสายเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวไงวะเจ้าราม
จ้ะพ่อครู
อืม เฮ้ย พระคุณเจ้าเมื่อไรท่านจะมานะ อ้อมานุ่นแล้วไง อธิษฐานเอ่ย ขอบุญ เกื้อหนุน เกื้อหนุนชีวัน อายุวันโนสุขังพลัง สาธุ ไป
ผมจะคุยอะไรกับ จะจะบอกลูก
ไปไป เดี๋ยวพ่อฝากซื้อของที่ตลาดด้วยนะจำปา
แม่จ๊ะเดี๋ยวกลับจากเรือนแล้วฉันฝากยายหนูหน่อยนะแม่ ฉันว่าจะไปตลาดสักหน่อยนะจ๊ะแม่จะเอาอะไรไหมจ๊ะ
ก็เอากล้วยน้ำว้า นะเพราะว่า ชอบกินกล้วยน้ำว้าจ้ะ
ได้จ้ะแม่
ผักเด้อทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ผักจ้าผักจ้า
ซื้อผักไหมจ้าผักจ้า ผักไหมจ้าผักจ้า น้อยน้อยแต่ไอ้มาขายวะนี่ โอ้ย ผักอะไรมาเดิ่งวันนี้ ซื้อผักไหมจ้าร้านนี้ก็มีผักขายเด้อ ผักจ้า ขายขาย ผักจ้าผัก
กิ้งกรีงกิ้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 ง คนอ่านมันเอามากมาจะจันปะนี่ ป้าดนี่เขาว่าที่มาของตลาดแตกมันเป็นอย่างนี้จะบอกคุณเลย เขาขายไอ้กันจ้าขายไอ้จ้านี่ ป้าดผักยายขายเท่านี้มันจะพอรวยนี่ยายตัวกำเดียวนี่ ยาย
จ้า
ยายขายอะไรจ้าน่ะ
ขายสมิธจ้ะ
สมิธที่ไหนอันนี้เขาเรียกว่าแต้วยาย
ยายจำผิดนายเออ
นี่ เอ้ยยายพอดีฉันเป็นไปรษณีย์รูปงามนี่นะจ๊ะจะไปส่งจดหมายยายพอจะรู้จักไหมจ๊ะนี่
โอ้ยายมองไม่เห็นได้ผัวแต่หน่อยพูด
ก็บอกแล้วว่าอย่าตอนมือตาไก่มันจะกินตา งั้นเดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังเด้อ
จ้า
ไหนยายสมหมายหลายสีเนี่ยพอจะรู้จักไหมนี่
ต้นไม้หลายสีหนูหนักกกมะม่วงหมดเอง พูดบ้านอยู่กกมะม่วงหมดอะไรเอ้ย
ฉันขอโทษด้วยจ้ะฉันถามยายล้านเลยก็บอกว่าอยู่แถวกกมะม่วงคุณก็กกตาลจะก็กกอะไรก็ได้ฉันจะไปถูกไหมวันนี้ อะยังไงก็ขอบใจมากๆด้วยยายเด้อไปก่อนเลยโอ้หายตะหมอเนาะ
จ้า
จักจะเลี้ยวไม่ดอกวันหนึ่งวันหนึ่งจ้ะเดือนหนึ่งจะส่งได้สามซองจ้ะ คนไหนงามแบบนี้ โอ้ขอโทษด้วย ฉันรีบจ้ะ ฉันรีบจะจะส่งจดหมายที่ไม่เลี้ยวเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดี๋ยวเลย
โอ้ยป้า วันนี้ขายดีไหม
โอ้ย แต่ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนายกจักมันจะพัฒนาได้ทีนานนี่
ขายดีอะไรชะมอยถ้าขายผัก
เฮ้อ ฉันจะมีเรื่องมาเม้าท์มอยสักหน่อยเนี่ย
เรื่องอะไรของเองวะอีชะมอย
ก็มีอยู่แค่นิดนึงแต่ว่าก็ไม่นิดมากมีเยอะแยะ
ตกลงนิดนึงหรือเยอะแยะวะ
ก็นิดนึงกับเยอะแยะ
นิดเติมเอสด้วยเหรอวะ
เออ เข้าเรื่อง ก่อนที่ฉันจะเล่านะ ป้าได้กลิ่นอะไรแถวนี้ไหม
กลิ่นอะไรวะชะมอยถ้าได้กลิ่นแต่ผักเน่าเนี่ย
ฉันไม่หมายความว่าอย่างนั้น ฉันหมายถึงว่า น่ะได้กลิ่นของดอกสุวรรณเน่าไหมจ๊ะป้า
ดอกสุวรรณเน่านี่เหม็นจริงๆเลยนะชะมอย
เธอก็เห็นว่าตั้งทองไม่มีพอจนได้รีบไปหาผัวในเมืองหลวง
แล้วผัวเขามาก็เป็นรูปหรือเปล่าวะชะมอย
โอ้ยป้าพวกผู้ชายเขารับน่ะจนหล่อนเขาไม่มีเสนอหน้าเป็นดอกสุวรรณลูกได้ไม่รู้จะป้า
ถูกใจข้าผักตีกำหนึ่งชะมอย
ผักเหี่ยวเนี่ยฉันไม่เอาหรอกเว้ย
ไม่เหี่ยวนะ
ที่เรือน ไม่มีคนคุยด้วยหรืออย่างไร ถึงได้มาเสียงดังเปล่าเปล่ากลางตลาดเย็นนี้
อ้าวคุณนะมาจากตลาดด้วยเหรอจ๊ะ ขอโทษทีนะพอดีฉัน พูดเสียงดังไปหน่อย
เรื่องที่เองพูด มันชีวิตของข้าทั้งนั้นชะม้อยนี่เองเป็นอะไรนักหนา ทำไมถึงชอบเอาเรื่องของข้ามาพูดเหยียบย่ำซ้ำเติม
ก็หนาวแทบตายเนี่ยร้อนจากไหนล่ะ
ถ้าร้อนจริงผักข้าต้องเหี่ยวหมดแล้วนี่เน่าไม่ได้เหี่ยว วันนาจ๊ะ เอ็งดูร้อนตัวไปหรือเปล่า
นี่เนี่ยป้าอย่าไปว่าเขาสิจ้านี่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 สุวรรณาฉันไม่ได้ว่าเธอหรอกนะจ๊ะฉันว่าถึงดอกสุวรรณดอกสุวรรณรู้จักใช่ไหมจ๊ะดอกสุวรรณที่ไม่มีใครเอา <laughs> ได้ยินใช่ไหมมันไม่มีใครเอาไง
มันไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอา
ชะม้อย
ทำไม
นี่เองสนุกมากนะใช่ไหมที่พูดเรื่องชีวิตของข้า ทำไมนะชะม้อย จิตใจเมตตานี่เองทำเป็นไหม ทำไมเองใจร้ายนะ สักวันหนึ่งเถอะนะ ถ้าเองได้มีเรื่องเจ็บปวดยิ่งกว่าข้าวันนั้นจะไม่มีแม้สักคนเดียวที่จะเห็นใจเอง แล้วถ้าเองยังไม่หยุดพูดเรื่องของข้าอยู่นะ แล้วจะหาว่าข้าไม่เตือน
ชะมอย ชะมอยไปตบมันเลยชะมอย ไปตบมันเลยชะมอยให้ชนะน้อยฝากเก็บร้านนะดูชะมอยไปชะมอยไป